It's too cold outside. <laughs> From your hand too, if you.
Smoking.
<laughs> Yes.
It's cool. I don't know how many degree. Good morning. Good morning, everyone.
Let me see. 6. 6. It says 6. But yeah,
I don't know.
there's like snow on the oh here. And
We have snow soon.
there's a little bit snow laying there.
Huh? In the white one.
Yes.
Cannot see. I don't have glasses. That's why he need to looking outside. Bro, wake up, bro. In the morning. Ah, yes. Wow.
<laughs> Yes. <laughs>
Beautiful.
Good morning. Good morning.
Beautiful day.
<laughs> Oh, we still have about 2 hours to drive right now. So I'm gonna think I can make some coffee in there
Okay.
and then start driving.
I will do for you.
All right. Thank you.
หนูอาโปรและพี่เจฟสวัสดีค่ะ เราตื่นมากับบรรยากาศหนาวหนาวหิมะโปรยปลายบนพื้นหญ้า วันนี้จะพิเศษกว่าทุกวันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรานอนกันที่ประเทศเบลเยียมค่ะ ปกติแล้วเราจะนอนกันที่เยอรมันหรือไม่ก็เนเธอร์แลนด์นะคะ แต่ในตอนเช้าเรามีส่งแผงโซล่าเซลล์ที่บนภูเขาในประเทศเยอรมัน เราต้องพักนอนกันที่ประเทศเบลเยียมก่อนค่ะ ก่อนที่จะเดินทางสู่เยอรมัน โปรแอบเสียดายมากๆเลยนะคะ ที่ไม่ค่อยได้ถ่ายวิวของประเทศเบลเยียมมาให้เพื่อนๆดู เพราะว่าพวกเราถึงประเทศเบลเยียมตอนกลางคืนค่ะ ส่วนในตอนเช้าที่เราตื่นขึ้นมาก็ยังมืดอยู่ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เนื่องจากว่าพวกเราจะขับรถขึ้นภูเขา เพราะฉะนั้นแล้วบนภูเขาอากาศจะหนาวมากกว่าตอนที่อยู่ข้างล่างอีกค่ะ ตอนเช้าเราเริ่มอากาศหนาวกันอยู่ที่ 6 องศานะคะ แต่เมื่อเราขึ้นไปบนภูเขาอากาศจะอยู่ที่ 1 องศาหรือไม่ก็ 0 องศา พวกเราไปชมบรรยากาศบนภูเขาด้วยกันนะคะ และที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือหิมะแรกของปีแล้วก็หิมะแรกของชาลีด้วยค่ะ แต่ว่าหิมะแรกก็คือตกไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ เหลืออยู่แค่ข้างทางและหมอกที่ขาวกระจายอยู่เต็มท้องถนน เมื่อมีหมอกก็ต้องมีไอน้ำค่ะ ชาลีกลัวที่ปัดน้ำฝนหน้ารถก็เลยไม่กล้านั่งหน้านะคะ แอบไปอยู่ข้างหลังแล้วก็แอบมอง ชาลีแอบมองอยู่สักพักค่ะ แล้วก็เผลอหลับไป วิวข้างนอกสวยมากนะคะ แล้วก็สะอาดมาก หิมะและธรรมชาติที่นี่สดชื่นจริงๆค่ะ แต่นอกจากหิมะและวิวธรรมชาติดีๆแบบนี้ก็มีแผงโซล่าเซลล์เยอะแยะมากมายค่ะ แต่เสียดายมากๆเลยนะคะ ที่นี่แดดน้อยมากจนถึงไม่มีแดด หมอกปกคลุมไปทั่วท้องถนนเลยค่ะ และตัดภาพมาที่พี่เจฟนะคะ แม้ว่าอากาศข้างนอกจะหนาวแค่ไหน ไม่ว่าหิมะจะตกหมอกจะลง พี่เจฟก็เลือกใส่แค่เสื้อยืดค่ะ เพราะว่าในรถของเรานั้นมีฮีตเตอร์เครื่องทำความร้อน ชาลีก็หลับสบายไปเลยค่ะ และรถบรรทุกคันนี้นะคะ มีข้อดีมากๆเลยคือเรามีกระจกติดกล้องอยู่ในรถค่ะ เราสามารถมองเห็นข้างนอกได้โดยที่ข้างนอกหมอกหนา ไอหมอกหนาแค่ไหน เราก็ยังสามารถมองเห็นข้างรถ ลายถนน แล้วก็บริเวณล้อรถของเรานะคะ ว่าเราขับตรงแค่ไหน เมื่อก่อนพี่ๆที่ติดตามพวกเราและเป็นครอบครัวรถบรรทุกมาด้วยกันตั้งแต่ต้นจะทราบว่าโปรและเจฟจะต้องคอยเช็ดกระจกทุกเช้าเลยค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ไอความเย็นติดกระจก และเพื่อได้มองเห็นชัดขึ้น แต่กับรถบรรทุกคันนี้ตื่นเช้ามาพวกเราก็แค่ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ออกเดินทางได้เลยค่ะ หลังจากขับรถฝ่าหมอกมาได้สักพักเราก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านเล็กๆบนภูเขาในประเทศเยอรมนีที่มีหิมะปกคลุมข้างทางอยู่ประปรายค่ะเพราะว่าได้รับการทำความสะอาดนะคะได้รับการกวาดหิมะกันเรียบร้อยแล้วและที่นี่แหละค่ะที่เราจะมาส่งแผงโซล่าเซลล์แต่ว่าจะส่งในถัดออกไปนะคะเพราะว่าในหมู่บ้านนั้นเป็นเพียงแค่ถนนเล็กๆแล้วก็เป็นถนน2เลนค่ะไม่เหมาะกับรถบรรทุกนะคะเวลาขับสวนกับรถอื่นๆก็ค่อนข้างจะอันตรายสำหรับรถเล็กค่ะสำหรับรถบรรทุกของเรานั้นยากมากที่จะเกิดอุบัติเหตุแต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุก็เรียกได้ว่าเป็นอุบัติเหตุครั้งใหญ่เลยล่ะค่ะเราก็เลยต้องขับเป็นแบบระมัดระวังมากๆขับช้ามากๆเลยค่ะในหมู่บ้านเล็กๆแบบนี้ บรรยากาศหมู่บ้านในต่างจังหวัดของคนในประเทศเยอรมนีก็ค่อนข้างเงียบสงบค่ะผู้คนไม่ค่อยออกมาใช้ชีวิตในช่วงฤดูหนาวนะคะปกติแล้วก็ไปทำงานกลับบ้านนอนค่ะต่างจากเราที่เป็นคนมาอยู่ในประเทศของเขาใหม่ๆนะคะรู้สึกตื่นเต้นมากที่เห็นหิมะแล้วก็บ้านเรือนอะไรแบบนี้เป็นธรรมชาติเราก็สวยมากสำหรับเราโดยที่ไม่ต้องออกไปเที่ยวเลยนะคะแต่ว่าในประเทศเยอรมนีนั้นบอกได้เลยค่ะว่าแบบนี้ถือว่าธรรมดามาก
Tracks on the side here like
วิถีของคนขับรถบรรทุกส่วนใหญ่จะอยู่บนท้องถนน และส่งของในโกดัง แต่บางครั้งพวกเราก็มีประสบการณ์ใหม่ๆ อย่างเช่นมาส่งของนอกสถานที่แบบนี้ เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ และการส่งแผงโซล่าเซลล์ก็ไม่ได้มาแบบเล่นๆนะคะ เพราะว่าทางเยอรมนีนั้นติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ทั้งที เขาติดตั้งกันแบบเป็นฟาร์มเลยค่ะ เราเรียกกันว่าสนามโซล่าเซลล์ เพราะประเทศเยอรมนีมีการติดตั้งแผงพลังงานแสงอาทิตย์เป็นอันดับ 2 ของโลกที่รองมาจากจีน แต่คิดดูสิว่าประเทศเยอรมนีมีขนาดและประชากรน้อยกว่าจีนมาก ที่นี่นอกจากจะเป็นประเทศแห่งเบียร์แล้วยังเป็นประเทศพลังงานสะอาดด้วยนะคะ
The house inside.
Surely him like it, but him scared. Him really like it.
Curious but scared.
Good night.
Very scared.
All good. We have to go.
Everything good.
Ah,
Oh, that way.
need drink water.
11:21. They're coming. Go. Bye bye. <laughs> Yeah. <laughs> Only that one.
Him know you.
You do like this, so that means honk your do toot.
Ah,
You do toot toot like that.
ah, like that.
But I don't have the air horns on the roof like now. Only my old truck had air horns on the roof. This one doesn't have that.
Either 9 hours 35 is the total driving time. And from the last address to here we drive 4 hours and 27 minutes. And it is allowed to drive in one go is 4 hours and 30 minutes. So we have 3 minutes left on this, but the total is 9.5 hours. So that's also
และแล้วก็ถึงเวลาพักผ่อนของเราค่ะ จากการเดินทางที่ยาวนานบนท้องถนน เราตื่นกันที่เบลเยียม ทำงานกันที่ประเทศเยอรมนี และคืนนี้เราจะนอนกันที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ และเราก็เลือกที่จะจอดรถนอนใกล้กับที่ทำงานวันพรุ่งนี้ค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ตื่นเช้ามาก วันนี้เราจะอาบน้ำแห้งกันบนรถบรรทุกนะคะ และชาลีก็จะมีเวลาทานอาหารช้าๆ แล้วก็เข้ากระบะทรายช้าๆด้วยค่ะ แต่ว่าปกติน้องก็เข้าตอนขณะรถวิ่งได้ แล้วก็ทานอาหารขณะรถวิ่งได้นะคะ พวกเราเวลาน้อยมาก แล้วก็หิวมาก ตอนที่ปล่อยให้เพื่อนๆดูวิว พวกเราก็ทานอาหารกันมาบนรถบรรทุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน งานเดินรถสำหรับวันนี้เสร็จสิ้นแล้ว แต่ว่าพี่เจฟก็ยังมีงานเอกสารเรื่องลงเวลาต่างๆ นานาอีกเล็กๆน้อยๆค่ะ ส่วนโปรก็ปกติแล้วจะนั่งเล่นโทรศัพท์นะคะ ไม่ได้ทำอะไรมาก และเพื่อนๆ พี่ๆ อาจจะสงสัยว่าพาชาลีขึ้นมาบนรถบรรทุก อาจจะสกปรกมาก แล้วก็มีขนน้องแมวใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ เพราะว่าชาลียังเป็นแมวเด็กค่ะ ขนน้องยังไม่ร่วง และโปรก็ไม่ได้มีหน้าที่ทำความสะอาดรถบรรทุกด้วย ปกติแล้วพี่เจฟจะเป็นคนทำความสะอาดค่ะ โปรไม่ได้เดินทางมาด้วยทุกวัน ปกติแล้วโปรจะติดรถมาแค่บางครั้ง เพราะว่าพี่เจฟไม่อยากให้โปรอยู่บ้านคนเดียว แล้วก็ไม่อยากมาทำงานคนเดียวค่ะ พี่เจฟอยากให้โปรมาด้วย <laughs> และโปรก็ติดชาลีนะคะ โปรไม่อยากให้ชาลีอยู่บ้านคนเดียวก็เลยหอบลูกมาด้วย นี่แหละค่ะ ก็เลยเป็นเหตุผลที่เราอยู่บนรถบรรทุกด้วยกัน 3 คนแบบนี้ และก่อนจากกันไปโปต้องขอขอบคุณพี่ๆที่คอยเม้นเป็นกำลังใจให้โปนะคะ จากวันแรกที่โปมาต่างประเทศทำอาหารไม่เป็นเลย มานั่งรถบรรทุกโปก็เมารถค่ะ และโปก็ใหม่มากๆเลยกับการทำ YouTube ทำคลิปดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่ก็เจอแต่คอมเมนต์ดีๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะโปต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เอ็นดูครอบครัวเราและก็เอ็นดูชาลีน้อยด้วย ตอนต่อไปอยากดูคลิปแบบไหน คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำอาหารหรือว่าท่องเที่ยวไปบนรถบรรทุก หรือว่าเป็นคลิปของชาลีไม่ว่าจะคลิปอะไรโปจะกลับมาอ่านนะคะ แล้วเราก็จะไปทำคลิปสนุกๆมาให้ชมกันอีกสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Good night.